แม่คะ พลอยโกรธจนตัวสั่นไปหมดแล้ว วันนี้ที่ประชุมเพื่อนร่วมงานเขาพูดจาไม่ให้เกียรติพลอยเลยค่ะ ทำเหมือนความคิดของพลอยไม่มีค่า มันจุกอกไปหมดเลยอะ
แม่เข้าใจลูก ความรู้สึกแบบเนี้ยมันหนักใจจริงๆ ความโกรธก็เหมือนไฟนะลูก ถ้าเราไม่รีบดับ มันก็จะเผาใจเราเองก่อนจะไปถึงคนอื่น ก่อนที่เราจะคิดจะพูดอะไรออกไปอ่ะ ลองมาใช้ชุดปฐมพยาบาลใจกับแม่ตรงนี้ แค่1 นาทีก่อนได้ไหมคะ
ทำยังไงคะแม่
1. หยุด หยุดคิดเรื่องเขา หยุดทุกอย่างเลยนะลูก 2. รู้ แค่รู้ตัวว่าอ๋อนี่เรากำลังโกรธอยู่นะ 3. ดู ดูใจเราดูตัวเราตอนนี้สิ หัวใจเต้นแรงไหม มือสั่นหรือเปล่า แค่ดูเฉยๆนะคะ และ 4. อยู่กับลมหายใจ หายใจเข้าลึกๆ แล้วผ่อนออกมายาวๆ ไฟในใจเรา เราต้องเป็นคนดับเองนะลูก
พลอยจะลองดูค่ะแม่ สู้กับใจตัวเองข่มใจตัวเอง น่าจะดีกว่าสู้กับคนอื่น พลอยยิ่งได้ค่อยสู้คน